ครับก็ต้องสวัสดี ห้องศึกษาเรียนรู้พี่น้องธรรมนิยมอีกรอบหนึ่งนะครับ พอดี อยากจะคุยต่อนะครับในเรื่องของท่าทีต่อสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า อาจารย์ธนาคารลงข้อความของดร.อานนท์เนี่ยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมก็คุยกับ คนในทีมมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แนวโน้มมันจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ดูตามสถานการณ์มันก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ถามพวกเราถามตัวเราเองที่ว่าเรามองสถานการณ์นี้แล้วมีความรู้สึกยังไงนะครับ กูว่าแล้วมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมหรือยังไงหรือไอ้พวกนั้นขึ้นมาดีกว่า หรือว่าโอ้โห ดีแล้วก้าวไกลไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยเนาะเอา ลุงตู่มาเป็นเหมือนเดิมดีกว่าหรือว่าเอาลุงป้อมมาดีกว่าหรือว่า เนี่ยคอยดูนะไอ้พวกนี้นะมันจะลงถนน นะเราก็ต้อง อย่างนี้หรือเปล่าครับ แต่สำหรับธรรมนิยมนะครับ ท่าทีของธรรมนิยมเนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะครับ คือเรามองเรื่องนี้เป็นวงจรอุบาทนะครับวงจรอุบาท เมืองไทยไล่นายก ไล่ผู้มีอำนาจมากี่รอบแล้วนะสรุปบทเรียนมาตั้งแต่ปี 2500 สมัยจอมพลป.นะครับ มา ถนอมประภาสใช่ไหมครับอันนี้เราไม่ต้องเอ่ยนามท่านแล้วนะ คือ แล้วมันมีอะไรดีขึ้น พี่น้องเรา สุขภาพกายดีขึ้นไหม เป็นมะเร็งกันอันดับหนึ่งของเอเชียนะอันดับ 1-2 ของโลก สุขภาพกระเป๋าเป็นไงฮะวิตามินเอ็มเรา รวยขึ้นไหม นะครับไล่นายกแล้วรวยขึ้นไหม นะเปลี่ยนพรรคแล้วรวยขึ้นไหม ด่าสถาบันแล้วรวยขึ้นไหม อยู่ดีกินดีขึ้นไหม นะครับเปลี่ยนนายกไม่ต้องไล่แล้วครับเปลี่ยนนะ ดีขึ้นไหมเอานี่เราพูดถึงปากท้องนะ หนี้สิน ของพี่น้องเรา 90% ของประเทศเนี่ย ประชาชนมวลประชาชนพื้นฐานเนี่ยนะครับสถาบันราษฎรเรามีอะไรดีขึ้นบ้างไหมครับ ธุรกิจ ขนาดย่อมเป็นไงครับเดี๋ยวนี้ อยู่ดีมีสุขไหมหรือว่าเหลือนิดเดียวแล้วพังกันหมดแล้ว หรือว่าเราจะโทษใครดี นะครับเดี๋ยวรถถังก็ลงถนน <laughs> เดี๋ยวม็อบก็ลงถนน นะครับผมเองเนี่ยนะครับ60กว่าปีที่ผ่านมาเห็นมาตั้งแต่เด็กเลยจนถึงนี้ก็จะเห็นอีก นะครับ มันดีหรือเปล่าครับแล้ว สำหรับธรรมนิยมเราไม่โทษมือที่สามนะฮะ เราไม่โทษยิวนะครับไม่โทษมหาอำนาจ สรุปก็คือว่าไม่มีใครทำให้เราทุกข์ ไม่มีใครทำให้เรามีปัญหาถ้าเรามีปัญญานะครับปัญญาเราถึงเราจะไม่มีปัญหาใครก็แทรกแซงเราไม่ได้โอเคครับเดี๋ยวต่ออีกคลิปแล้วกันนะครับ